เอาพูดดิ
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะ ลงเขาแผงม้ากันแล้ว
ครับนี่คือเส้นทางที่เราจะลงนะครับระยะทางประมาณกี่กิโลระยะทาง
ประมาณ สี่โลห้าโล ประมาณสี่ห้าโลครับ
นะครับ ครับไปกันเลยครับ
มาดูเส้นทางครับผมตากล้องครับ ช้าๆเด้อ เร็วๆ มาเลย ดูเส้นทางนะครับ ไปเลยไปเลย อย่าไปไวเด้อ นูโวครับ เอส เอ็กซ์
มันโหดมาก
เอ็กซ์ เอ็กซ์ มันมันโหดมาก
อะไรนะ
ป่าผมภาค ไปไป
เขาแผงม้า วังน้ำเขียว korat บ้านเอง ใครมาไม่รู้
โอ้ตาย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 
โอ้โหแต่ว่า
ช้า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 มือเดียว
ตบรถข้างหลังด้วย
มีไหม ชิบหายแล้วให้รถไปก่อนไหม
เบียดเบียดเบียดให้รถไปก่อนเบียดรถไปก่อน
ให้รถยนต์ไปก่อนไหม หลบให้รถยนต์ไปก่อนไปหลบตรงนั้นก่อน หลบตรงนั้นอ่ะ รถยนต์ไปก่อนรถยนต์ไปก่อน ว้าว ให้รถยนต์ไปก่อน นี่ครับ ทางแบบนี้ครับ นี่นี่หัวหน้าเรานี่ดูหัวหน้า spark กับ korat ระยะทางประมาณห้ากิโลเมตรครับ
ยังไม่พอ
เปิดกล้องมา
ไปอีก
เอามานี่
ทำไม
ถ่ายให้เขาเห็นชัดๆ ดูกันชัดๆนะครับนี่หิน ดูกันชัดๆเลยครับ
นี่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 
หินก้อนใหญ่ขนาดไหน
เนี่ยก้อนใหญ่ๆนะ
นี่ครับ
ชันโคตร
แล้วก็ความชันครับความชัน ลักษณะความชัน
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันแกมีที่วัดแกมีที่วัด
เอาเอามาให้
แกมีที่วัดระดับน้ำแป๊บนึง
ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ระดับน้ำไม่ใช่ระดับน้ำทะเล เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดูนะครับ ดูนะครับ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดครับที่จะขึ้นมาได้ มันต้องเป็นเทพหรือว่า
มันต้องเป็นวิบากตัวจริง
รถผมแทบพัง
ดูครับ อันนี้ระดับน้ำน้ำนะครับ ความชันนะครับ เออว่ะมันไม่ขึ้นมากว่ะ
ไม่อยู่ที่มือเราด้วย
จะวางกับพื้นให้
มันยังไม่ชันมาก
เอาจะวางกับพื้นเดี๋ยวจะวางกับพื้นให้ดูว่ามันชันขนาดไหน
ตรงนู้น
ไปลงไป นี่นี่นี่ จะเทียบกับระดับพื้นก็ชันอยู่ชัน
โอ้มัน
ดูสภาพหินนะครับ สภาพหิน ขณะนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
อ่าหกโมงครึ่งครับ
ถ่ายหน่อยครับนี่ตากล้อง
ขณะนี้เวลาหกโมงครึ่งนะครับกำลังจะมืดแล้ว
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
เดี๋ยวเราขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ลงไปอย่างปลอดภัย ขอบคุณมากครับ